สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะแหม่มก็จะมาทำเล็บมือนางค่ะเล็บมือนางอ้วนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เด้งด้วยค่ะ ก็วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ ก็ทำมาฝากแม่บ้านต่างแดน เป็นพิเศษเลยนะคะจะได้ทานยำเล็บมือนางกันแล้วค่ะไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะก็ต้มตีนไก่นะคะก่อนอื่นเลยต้องทำความสะอาดตีนไก่ก่อนนะคะตัดเล็บให้สะอาดลอก คราบออกให้สะอาดนะคะแล้วก็จัดการกับตาปลาด้วย <laughs> ถ้าเขาจะมีตาปลามาด้วยแล้วก็จะจัดการตัดออกนะแล้วก็ตั้งหม้อต้มแบบนี้ แล้วก็ ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไปนิดหน่อย ต้มใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะแล้วแต่ขนาดของตีนไก่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีค่ะ ค่ะหลังจากต้มเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไก่ไปน็อกน้ำเย็นนะคะน็อกน้ำเย็นเพื่อเป็นการหยุดสุกนะคะค่ะใส่น้ำแข็งเยอะๆก็ดีนะคะ ค่ะก็ตีนไก่1โลนะคะต่อเบกกิ้งโซดานะคะ1ช้อนโต๊ะ ทำได้2วิธีนะคะหรือว่าจะแช่น้ำปูนใสก็ได้นะคะ น้ำปูนใสก็คือปูนแดงที่คนแก่เขาใช้กินหมากกันนะคะ เราก็เอามาผสมกับน้ำแล้วก็เขย่าเขย่ารอให้เขาตกตะกอนแล้วเราก็เอาส่วนที่ใสๆมาทำอาหารทำขนมนะคะ เนี่ยนะคะเบกกิ้งโซดา แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ก็ค่อยๆใส่น้ำไป เราจะใส่น้ำแค่พอให้ท่วมตีนไก่นะคะ ค่ะก็แช่ให้พอท่วมตีนไก่แบบนี้นะคะใช้เวลาแช่อย่างน้อย6ชั่วโมงนะคะแต่ว่าแหม่มจะแช่ก่อนนอนแล้วเช้าก็ตื่นมาทำเดี๋ยวแหม่มจะเอาถุงใส่น้ำแล้วก็ทับเขาไว้นะคะเขาจะได้จมๆนะ จะได้จมเสมอกันดีนะคะ โอเคค่ะ ค่ะเราก็จะมาแกะเล็บมือนางกันนะก็ใช้มีด ปลายแหลมๆนะคะความจริงเล็กกว่านี้ก็ดีนะแต่ว่าแบบไม่มี ก็กรีดเลยนะคะกรีดแบบนี้กรีดที่นิ้ว แล้วก็ตรงกลางนี่ก็กรีดลงมาหมดเลย นะคะกรีดทุกนิ้วเลยอันนี้แหม่มก็กรีดไปแล้วบ้างแล้ว นะแล้วก็ทำการผ่าตัด <laughs> จับเขาตั้งแบบนี้ค่ะ อันนี้นะเราก็ใช้มือเลาะอันนี้นิ้วนี้แหม่มเลาะไปละ ปุ๊บแล้วก็หักกระดูกออก นี่แหละค่ะ หักกระดูกออก เนี่ยนะคะ ใครถนัดใส่ถุงมือก็ใส่ถุงมือนะ นี่แหม่มไปล้างมือสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆเลาะ นี่นะคะ ก็ค่อยๆเลาะไป นี่เห็นไหม กระดูกเขาก็จะขึ้นมาแล้ว นะคะ แล้วก็หักไปเลยนี่ หักกระดูกออก นี่ค่ะ เห็นไหมกระดูกออกมาแล้ว เราก็จะหักแบบนี้ทุกนิ้วนะคะ จนหมดเหมือนกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราแกะทุกนิ้วออกแล้วนะ เราก็มาแหวกตรงกลางเนี่ยค่ะ แหวกตรงกลาง เห็นไหม เห็นกระดูกชิ้นใหญ่ปะ เนี่ย ก็ เขาจะมีตรงนี้เขาจะมีเอ็นเยอะหน่อย เนี่ยค่ะ ก็ดึงไปเลย อย่างนี้ง่ายดี เนี่ยค่ะ ดึงขึ้นไปข้างบน ดึงปุ๊บ หลุดแล้ว เป็นไงคะ ง่ายไหม ก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ ดึงขึ้นแบบนี้ค่ะ ง่ายดี ผ่าตรงนี้นะคะ เล็บมือนางเนี่ยเขาก็จะเป็นทรงสวย แต่ถ้าผ่าด้านหลังนะคะ เขาจะไม่เป็นทรงนะคะ ผ่าด้านหน้าเนี่ยแหละ เขาก็จะเป็นทรงสวย นะ ก็ทำได้ จะแช่น้ำปูนใสก็ได้ น้ำปูนใสเข้มข้นนะ หรือว่าจะแช่เบกกิ้งโซดาก็ได้ ค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะแกะให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเล็บมือนางของเรานะคะแหม่มก็ได้ทำเนี่ยค่ะ การแกะไปแล้วโหกระดูกเยอะมากเลย ก็เนี่ยค่ะ1 โลนะคะ1 โล ค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเนาะยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สูตรของน้องเก๋นะคะ จากห้องครัวต่างแดนนะคะ ที่อนุญาตให้แหม่มทำคลิปนะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็แหม่มก็มีกลุ่มแล้วนะคะ มีกลุ่มแล้วแล้วก็มีเพจแล้วนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้หรือว่ามาส่งการบ้านแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วแหม่มจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ข้างล่างใต้คลิปของ YouTube อะค่ะ ลองดูนะคะ ขอบคุณค่ะ